ผู้มีปัญญาพึงสร้างสรรค์เพื่อมหาชน นั่นคือปรัชญาของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แหล่งศูนย์รวมการเรียนรู้ด้านสถาปัตยกรรมและการออกแบบ ที่นี่เรามุ่งเน้นที่จะผลิตบัณฑิต ให้มีความรู้ในด้านการออกแบบและวิจัยงานสถาปัตยกรรม การออกแบบศิลปหัตถกรรม และอุตสาหกรรมที่เอื้อประโยชน์ในการพัฒนาท้องถิ่นและภูมิภาค ซึ่งสามารถจัดการทรัพยากรและการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นร่วมกับวิทยาการสมัยใหม่ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้มีประสิทธิภาพ ด้วยบุคลากรที่มากด้วยความสามารถ ทั้งด้านการสอน ด้านวิชาการ ด้านงานวิจัย พร้อมทั้งเรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวก และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการหาความรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุด ที่นี่เราเรียนรู้จากอาจารย์ที่มีความสามารถเฉพาะด้าน เรียนรู้จากการทำงานกับเพื่อนๆ หรือเรียนรู้ด้วยตัวเองนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมและชมรมที่ให้นิสิตสามารถเลือกที่จะมีส่วนร่วม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เรามุ่งเน้นสนับสนุนการใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการออกแบบผลงานที่เกิดประโยชน์ต่อสังคม และมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของสังคม เพื่อการก้าวขึ้นสู่ระดับนานาชาติต่อไป